ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะแน่นอนว่าหลายๆคนรอคอยเขาเหลือเกินทุกครั้งที่ดูพูดจริงๆไม่ได้มาอวยตัวเขานะเวลาเขาเล่นละครคนนี้มันจะเรียกรอยยิ้มให้กับประชาชนได้เยอะเหลือเกิน
ชอบ
เออ
เขาเป็นแบบว่าตำนานของเรียกว่าครั้งแรกที่คนเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์ซุปตาร์เนี่ย
นี่แหละคนนี้แหละ
ก็มาจากคนนี้แหละ
เออ
ขอต้อนรับฟิล์ม รัฐภูมิ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครอยู่ในลิฟต์อ่ะ
หัวเราะทำไม
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นใครอยู่ในลิฟต์
สวัสดีค่ะ เพื่อนไง
ผู้จัดการผู้จัดการคุณ
เออเออ
อ๋อผู้จัดการ
ฟิล์มครับ
เขาอยู่
คุณฟิล์ม
ใช่ครับ
เขาอยู่
มา
ผู้จัดการคุณฟิล์มครับ
ชั้นบนเขาอยู่ชั้นบนแม่
คืออย่างนี้
เอ
ลงลิฟต์มา ลงลิฟต์มา
อ
หายไปนาน
วันนี้วันนี้จะ
อ้าว
เลย
ต้องมาคุยกับเพราะว่าหลังจากที่เขาโดนมรสุม
ใช่
เป็นคนที่โดนมรสุมชีวิตหนักจริง
ครับ
ค่ะ
ๆมรสุมชีวิตพักใหญ่เลยหลังจากฟ้าหลังฝนเขาจะเป็นยังไงหลายๆคนอยากจะรู้
เออ
อ่า
อยากรู้
จริงๆอืม
อ่าอ่า
นะฮะ
หายไปไหนใช่ไหม
ให้ให้ให้ใครถามก่อนผมก่อน
คุณสิก็ใน
เออ
อ่ะ
อันที่หนึ่ง
หายหน้าหายตาไปสักพักแล้วนะฮะ
ครับ
เออ
หายไปไหนมาทำอะไรมา
หลักๆเลยถ่ายละครครับ
เออ
ฮะถ่ายละครเหรอ
สี่เรื่องติดเลยตอนนี้
โอ้โห
สี่เรื่อง
จริง
สี่เรื่องติดเลยครับ
อืม
นี่มันเขาหยุดเล่นไปนาน
ครับ ก็ตอนนี้
มีเวลายังไงแบ่งยังไงเจ็ดวันสี่เรื่อง
คือเขาแบ่งกันแบบว่าสองสองสองหนึ่งครับ
คืออะไร
ในเจ็ด
อุ๊ยทำไม
คืออะไร
ก็แบบ
วันเจ็ด
รับเยอะจังอ่ะ
ว่า
วันไงสองวันสองวันสองวันหนึ่งวันก็
ครับ
โอ
หนึ่งวันใช่ครับแต่ตอน้นี้แผนแผนร้ายแผนละแผนร้ายไพ่รักก็จบไป
หมดละสามสี่เรื่อง
เออ
ก็ยังเหลืออีกสามเรื่อง
อืม อืม
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะอีแจ็คถามทำไมรับเยอะจังตัวตัวเองไม่ทำไมไม่ดูตัวเองก่อนรับ
ที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้
ไม่
เขาอยากถามข้อมูล
กี่เรื่อง อ่าอืม
ก็อยากรู้เฉย
อื
อืม
ครับผม
อืม
แล้ว
มอ่ะ
แล้วก็หลักๆเลยก็ซุ่มทำทำทำธุรกิจด้วย
ครับผม
ครับ
หลากหลายตัวเลยครับ
นะซึ่งเดี๋ยวเราจะถามว่าธุรกิจนั้นคืออะไร
ครับ
อย่างที่ทราบกันเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยทราบกันมาเลยว่าเมื่อเมื่อหลายปีก่อน เกิดเหตุการณ์ซุปตาขึ้น
เออ
หน้า
ซุปตาหน้าหนึ่งซุป
คือดัง
หนังสือพิมพ์
ตาหน้าหนึ่ง
คือตอนที่หมอลักษณ์บอกคอยดูนะคนคนนี้จะดังกว่าเบิร์ดธงชัยเราก็เอ๊ะจะดังกว่าเบิร์ดธงชัยดังกว่าเบิร์ดจริงๆฮะ
อ่า
เนี่ย
ไม่ว่ารายการข่าวไม่ว่าจะเป็นคุณสรายุทธหรือใครทุกคนต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้ทุกวันกลายเป็นมหากาพย์ลูกใครวาเนี่ย
มหากาพย์
ครับ
อืม
เจอแบบกระแสหนัก หนักจริงๆ
อืม
คิดไหมว่าเราจะไม่ขอโทษนะฮะ
ครับ ครับ
จะไม่สามารถกลับมาทำอะไรในวงการบันเทิงได้อีกแล้ว
ก็ก็มีคิดนะครับก็มีคิด
อืม
แต่ว่าเราก็เชื่อตัวเองว่าเดี๋ยวเวลาก็จะพิสูจน์เอง
ครับ
อืม
อืม
อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแมวร้อยชีวิต
จริงๆ
จริง
เขาไม่ก้าวนะ
จริงๆ
ๆทำคือบูชาอะไรกันไหว้อะไรเอาจริงๆคือคนอยากรู้ไงว่าว่า
ร้อยเลย รู้นะเออ
มี
คิดทำ
ฆ่าไม่
มี
ยังไงยังไงเออ
ตาย
ก็คุณพ่อคุณแม่ครับ
เออ
แค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
เห็นไหมอืมอืม
ประเสริฐมากนะ
อืม
ทุกอย่างก็ทำเพื่อท่านหมดเลยครับ
ใช่ไหม
ต้อง
นะครับ
อืม
ครับพี่ฟิล์ม
ยืนยันมาร้อยครั้งแล้วในปีที่ผ่านมานะคุณผู้ชมหลายหลายคนคงอยากจะให้ยืนยันอีกครั้งว่าว่าเราไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อืมยังยืนยันนะคะ
ไม่ใช่
คนสระบุรีอะจิตใจตรงทุกคน
เหรอ
และหน้าตาก็หล่อด้วย
เหมือนกันเหรอ
สระบุรีไง
สระบุรีเหรอ
อ๋อ
นี่สระบุรี
จริงหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อ๋อ
เอาเหรอ
นมดีกะหรี่ดังครับ
เฮ้ย
อ้าวทำไมนมอะนม
อีบ้า
เขาเรียกว่านมดีเคอรี่
อ๋อเคอรี่ดัง
อ่าเคอรี่ดัง
เออเคอรี่ดัง
ครับ
พูดให้มันถูกด้วย
สระบุรี
ครับ
เดี๋ยว จากข่าวที่มันมีมากโอ้โหพี่ตามข่าวตลอดนะคะ
ครับผม
ก็รู้สึกเห็นใจ
เออ
อืม
ถามว่ามันจะทำให้เราขยาดในเรื่องผู้หญิงไหม
อืม
สาวๆเขาอยากรู้อ่ะ
ก็ก็ไม่นะครับผมผมว่าเขาต้องกลัวผมมากกว่าในมุมอะครับในบางมุมอะ
อ่า
โอ้กลายเป็นงั้น
ครับ
อ่า
กลัว
แล้ว
แต่จริงๆแล้วผมว่าในในมุมมองของผมเนี่ยคือผมผมก็ไม่เพราะว่าคือทุกคนก็เข้ามาหาผมก็ผมผมมองเขาว่าเขาเป็นจิตใจดีกันหมดนะครับผมก็ไม่
เออ ครับ
อืม
ได้ระแวงหรือว่าไม่ได้กลัวใคร
แต่ก็มีสาวๆเข้ามา
ก็มีครับก็มี
แล้วแล้วทุกวันนี้มีความรักครั้งใหม่หรือยังคะ
อ๋อ
ยังเลยครับยังเลย
เออ
ยังโสด
ทุกวันนี้ก็ทุ่มให้กับงานอย่างเดียวเลย
ทำงานนะพี่นะ
เออ
เอาอย่างนี้
เป็นคนชอบทำงานคนนี้
ก็เป็นคนทำมาหมดแล้วนะธุรกิจบริษัททัวร์มันก็ทำมาแล้ว
อ๋อทำมาหมด
เออ
มันทำทุกอย่างรายการทีวีมันก็ทำทุกอย่าง
เลย
เออ
มันทำประมาณบ้านจะโดนยึดอ่ะที่เคยถามว่าจะทำอะไรนักหนา
<laughs> นี่ไงตอนนี้ตอนนี้อ่ะ
แต่ เร็วๆนี้เขาบอกว่าอะไรเสียอู๊ดจะออกจากคุกแล้ว
เสียอู๊ดไหนอ่ะ
อันนี้ของอ้าวอันนี้ของเจมดดำ
อืม เนี่ย
ไม่แซว
ครับ
เจ๊
ดิ
ไหน
ฮะ
หาเรื่องให้
เข้ามาได้ยังไงเรื่องนี้
เออ
เจ๊ถาม
เนี่ย
เอาเอาเรื่องเอาเรื่องนี้
อ่ะเจ๊ถามอ่ะ
ครับ
เอาเอาเรื่องนี้ดีกว่า
ฟิล์มเอารองเท้าตบปากมันนะเบรกเบรกโฆษณาให้พิเศษ
เออตอบได้นะ
ผมไม่เคยทำร้ายคนสระบุรีเลยครับ
จริงๆเออแต่ก็ถามแต่ก็จะถามก็ถามให้สุดอ้าว
ฮะ
ถาม
นี่
จะถามก็ถามให้สุด
ตรงๆถามแบบเรียบร้อย
เมื่อเช้ายังคุยกันในห้องแต่งตัวอยู่เลย
ว่าว่า
เอออยากรู้เลยเสียอู๊ดออกจากคุกแล้วเนี่ยพี่เอ่อรู้สึกไงบ้างครับผม
ครับ
เราจะรู้สึกไงเขาไม่ได้ยุ่งกันตั้งนานแล้ว
ในในในส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่รู้สึกอะไร
เออเห็นบ้านเจ๊บอกแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วเขียนทำไมเนี่ย
จะถามทำไมจะถามทำไมเอาเรื่องนี้ดีกว่าแล้วความรักคือคือ
เอาอย่างนี้
ครับ
มีข่าวออกมาว่า return กับน้องเจนนี่
ฮะ
เอ
จริงหรือ
อ๋อ
อ
เปล่า
ปัจจุบัน
เออ
ไม่ไม่ไม่
ใช่
พี่พี่
เออ
ไม่เลย
ไม่รู้ว่าเขาจีบกัน
ครับ
ครับ
return แปลว่าเคยมีอย่างนี้เหรอ
เออ
คือเคยเคยคบกันหรือเปล่าคะ
หรือยังไง
ก็
ถามตรงไปหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เคยคบกันหรือเปล่า
พูดไม่ถูกเลย
สงสัยฟิล์มเคยคบกันเปล่า
พี่พูดไม่ถูก
เคยคบกันครับเคยคบกัน
เคยคบกันครับ
ครับ
อ๋อจริงเหรอ
แล้ว return หรือเปล่าคะ
ไม่ครับก็เป็นเพื่อนกันตอนนี้ครับ
เป็นเพื่อนกัน ต้องถามอย่างนี้
เฮ้ยแต่เขาก็เหมาะกันนะ
เคยคบกันเหรอ
เขาน่ารัก
น่ารักนะน่ารักทั้ง
เออน่า
นานแล้ว
คู่
เคยแป๊บเดียวมั้งตอนที่มาเล่นละครด้วยกันตอนนั้นก็
ครับนานแล้ว
อ๋อเหรอเห
เป็นข่าวอยู่
แต่เรื่องนั้นสนุกมากพี่ชอบมากเลยชอบฟิล์ม
รอเหรอเออ
จริงๆ
เล่นละครมากเล่นละครดีดี
พี่พี่ตั๊กจะพูดเสมอว่าคนที่เล่นละครได้ธรรมชาติคือฟิล์ม
ครับ
ก็คือคุณเออ
รัฐภูมิ
ธรรมชาติ
จริงๆ
โอ้ขอบคุณ
มาก
เขาบอกคุณเป็น
มากครับ
เลยเขาเหมือนก็ไม่ได้เล่นละครก็เออเหรออะไรเออเขาก็ตลกไป
คนเล่นละครเก่ง ถามจริงๆขอถามคำถามอีกคำถามหนึ่งก่อนที่จะไปเข้าธุรกิจของคุณเนี่ย
ครับ
อ่า
อืม
มันมีเหลือสามนาทีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยคุณแอนนี่บรูคเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเตรียมวางแผนพาลูกไปอยู่ต่างประเทศเมื่อเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ย
อืม
ความรู้สึกของคุณเป็นยังไง
ก็เฉยๆครับ
ไหนๆไม่ได้ไม่ได้ความรู้สึกคนเป็นพ่อแต่คนความรู้สึกที่ผู้ร่วมเหตุการณ์ผู้ร่วมข่าวมาสองสามปีเนี่ย
ครับ ครับ เฉยๆเฉยๆครับก็ไม่ได้
อืม
ก็เขาไม่ได้มีอะไรกันเนี่ยเขาจะ
รู้สึกอะไร
อืม
ไปตื่นเต้นทำไมอุ้ยตอบไปตอบ
เออ
ใช่ไหม
แทนพี่
ครับ
เขาแบบว่าจริงๆแล้ว
ครับ
คุณได้มีโอกาสได้เห็นหน้าเด็กบ้างหรือยัง
ไม่ไม่มีแล้วได้เห็นแต่ตามทีวีตามสื่อต่างๆใช่ครับ
เห็นแต่ตามทีวี หลังจากนั้นก็ได้ถามจริงๆนี่จากใจเลยนะ
อืม
ครับ
ดี เอ็น เอ ได้ตรวจไหมวะ อันนี้ถามแบบว่าตรงไปตรงมาเลยอะ
ตรวจเป็นกรุ๊ปเลือดครับกรมกรมโซนเลือดครับ
ก็มันก็ไม่ได้ต่างกับ ดี เอ็น เอ หรอกว่าอย่างนั้นน่ะตรวจเป็น
ครับ
อืม
โครโมโซมด้วยคือผลพวกคุณรู้อยู่แล้วแต่ไม่สามารถพูดได้
ไม่ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยว
อ้าวนี่
เอาเรื่องธุรกิจเอาเรื่องธุรกิจ
นี่จะพูดเรื่องนี้ก่อน
เออธุรกิจนี่
นี่นี่ ดู
เขามี
ว่า
ดีทั้งชาติ
ธุรกิจเขามี
ครับ
ดูดีทั้งชาติเอา
ธุรกิจ
ครับ
เล่าเล่าเล่า
ใหม่ให้คุณเกริ่นก่อนดีกว่ามัน
ทำอะไรอ่ะ
ก็คือตั้งแต่กลับมาจากอังกฤษนะครับที่กลับมาจากอังกฤษก็คือว่าเอ่อคุณแม่เนี่ยผมก็เขามีความฝันตลอดว่าอยากทำธุรกิจความงาม
คืออะไรยังไง เออ
อ๋อเริ่มจากคุณ
อืม
แล้วผมเนี่ยก็เห็นก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมบ้านเรามันต้องมีข่าวว่า
แม่ก่อน
ฉีดแล้วตาย
เออ
อืม
ยา overdose อะไรเงี้ยครับทำไมมันต้องแบบมีอะไรแต่อันตราย
เออ
แล้วทำไมไม่มีอะไรยาหรือว่าเครื่องอะไรที่มันมาการัน
ครับพี่
อืม
ตีได้ว่ามันปลอดภัยสำหรับ
ครับ
อืม
คนไทยเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเอ่อคิดที่จะเปิดขึ้นมา แล้ววันนี้ก็ก็สำเร็จทั้ง เก้า สาขาแล้วตอนนี้
อ๋อ
ว้าว
โอ้
ทำอะไรบ้าง
เก้าสาขา
เก้าสาขา
เออทำอะไร
คลินิก
แล้วครับ
บ้างคลินิก
ชื่อว่า
เอฟ บี Medical Clinic ครับ
เขาบอกว่าคุณใช้
เอฟ บี
เอฟบี
เงินเป็นหลักร้อยล้านเพราะการซื้อเครื่อง
เนี่ยเนี่ย
ครับ
ทีเนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะ
เอฟ บี
ใช้เงินเยอะครับ ใช้เงินเยอะ
คุณใช้เงินไปประมาณเท่าไหร่เงินที่เก็บมาใช้ไปได้
ต่อสาขาก็เยอะมาก เยอะมากครับ
ประมาณ
ก็โอ้เยอะหลายเกินสิบครับเกินขึ้นไป
เป็นเป็นสิบอ่ะเป็นสิบอ่ะ
เกินสิบมีเก้าสาขาก็เกือบร้อยแล้ว
เกินครับ เพราะว่าแต่แต่ละเครื่องนี้ก็เอามาจากทางอเมริกาบ้างทางยุโรปบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คือใช้เครื่องดีไปเลยใช้เครื่องพรีเมียมไปเลย
ถูกต้องครับทุกอย่างดีหมดปลอดภัย
ลงทุนสุดๆ
ทำอะไรบ้างอ่ะทำอะไรบ้าง
แล้วแล้ว อืม
มีหมดเลยครับ
อะฟิล์มเช่น
ก็หน้ากับตัวเลย Face and body เลย
นี่ครบเลยนะลูกพี่นะ
อ่า Face and Body
ค่ะ
ลูก
สวยอ่ะออกไปสวยเลย
อย่าง อย่างมดดำนี่ต้องต้องไปแก้ไขหัวจดเท้าเลยนะครับ
ลูกพี่หนึ่ง
ร้อยไหมทั้งตัวฉันนัดหมอ
ควรจะ
มันมีร้อยไหมด้วยเหรอ
แล้ว
มีครับร้อยไหมโบท็อกฟิลเลอร์สเต็มเซลล์อะไรมีหมดเลย
นั่นไงนั่นไง
มีคอร์สมี
ก็อุ๊ย
เออ
คอร์สเกิดใหม่ให้มดดำไหม
เนี่ยเนี่ย
ยาก
ครับ
นี่
กันในคลินิก
เดี๋ยวจะ
มีมีคอนเซปต์คอนเซปต์เลย
จะพา สู้เดี๋ยวก่อน
ต้องบอกว่า
ต้องบอกว่า
ครับ
คอร์สเกิดใหม่
ตามตามคอนเซปต์เลยครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่
ชาตินี้ดูดีแน่
อะไรยังไง
ชาตินี้ดูดีแน่
ชาตินี้ดูดีแน่
ชาตินี้
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับผมเออมาเลยเอฟบี
เดี๋ยวถ้าเวลาเกินนะจะหัวเราะกว่านี้เอา
ครับ
ตายแล้ว
เชิญ
นี่คืออะไรฟิล์ม
อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าเป็นคู่แข่งบีบีคลินิกเลย
เดี๋ยวอะไรดึง ดูดีทั้งชาติ
นี่อะไรเนี่ย
นะเนี่ย เราเป็นคู่แข่งกันนะเนี่ย
ครับผมอ๋อเลยฮะ
นี่เขา เอฟ บี นี่เขาบี
ก็เอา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 มาแจกให้กับทุกคน
บี
อุ้ย
นะครับเป็นเป็นบัตร
อะไรอ่ะ
วี ไอ พี ครับ ดูดีทั้งชาติคือดูแลทั้งชีวิตเลยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
ร้อยไหมร้อยไหม
ดูแลทุกคนเลยครับ เอามาแจกให้เอามาแจกให้
ตลอดชีวิตเลยเหรอ
ใช่ครับเอามาแจกให้ครับ
ถามจริง
นี่ไงคนสระบุรีเนี่ยผมชอบนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณฟิล์ม
ๆอ่ะคุณย่าคุณย่า
อยากรู้ว่า
ครับ
ถามบ้าง
เริ่มคุณย่า
คุณย่าถามบ้างคุณย่า
คุณย่าด้วย
คุณย่า
ครับ
คือมาทำธุรกิจแบบนี้แล้วนี่คิดจะทิ้งวงการบันเทิงไปเลยหรือเปล่าคะ
เออจะเล่นไหมอ่ะ
ยังยังครับ
ยัง
ไม่ทิ้งเนาะ
ยังคือหลักๆเลยผมก็ยังยังแสดงยังอะไรอยู่ครับ
ก็คือควบคู่กันไป
แต่แค่ว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่ผมชอบ เพราะว่าจริงๆแล้ววงการบันเทิงเนี่ยเวลาเราไปไหนก็เขาก็จะคิดค้นให้เราตลอด
ค่ะ
เออ
คิดจัดการวางแผนเราตลอด แต่ว่าสมองผมไม่อยากว่างก็เลยคิดทำธุรกิจขึ้นมา
โอ้โหสมองไม่อยากว่า
อ่าเอาละครับบอส
ก็แต่มันต้องทำคู่กันไป
อ่า
ใช่ถูกต้องครับ
นะเออ
ใช่
ผมอย่าง
ครับ
อะไร
ที่บอกกันไว้นะครับผมว่าจะมีแจกทุกเบรกนะฮะวัน
ครับ
อ่าวันนี้
นี้นะครับพี่ฟิล์มเด็กสระบุรีนะครับผมก็มีของมาแจกด้วยนะครับผม
เออ
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเข้าไปที่ Facebook นี่เลย
Facebook นะครับ slash tmklive
อ่า เออ F
com ครับผม
อ่า
เนี่ย
F B
แจก
นั่น
นะฮะ
อะไรแจกอะไรวันนี้
ก็แจกนี่นะครับผมคอร์สนี่
คอร์สไงคอร์สเอฟบี
อ๋อเหรอ
ไง
Medical Clinic ใช่
เจอ เอฟ บี
คือคอร์สละเป็น
ครับ
แจก
หมื่นๆเนี่ยนะ
ใช่เข้าไปที่ Facebook ของรายการเราเลยที่
แจกเลย
ค่ะ
ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ใช่ค่ะใครอยากดูดีทั้งชาติเนาะ
อืม
อ่า
ขอบอกว่ามูลค่าเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ
ดูทั้งชาติเลย
ค่ะ
ใช่ครับผม
ครับผม
เอาละครับเช้านี้ต้องขอบคุณฟิล์ม
อ่า
ขอบคุณมากๆ
รัฐภูมิด้วย
ขอบคุณ
ครับ
นะครับ
มากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในกิจการ
ขอบคุณค่ะ
ตื่น มาคุย